ดีครับ ตอนนี้อยู่ประตูชัยนะครับ ประตูชัยนะครับ อันนี้ก็ถ้ามาเวียงจันทน์ก็ต้องมาประตูชัยนะครับ ไม่มาไม่ได้นะครับ นี่ประตูชัยเห็นไหม คนเยอะพอสมควรนะครับ เยี่ยมเลยประตูชัยนะครับ ประตูชัยนะครับ เห็นไหมครับ เยี่ยมมากๆ ตอนนี้ก็กลางคืนนะครับ คนยังเยอะเลยครับ นี่ เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมาก นี่ เยี่ยม คนเยอะ วิวสวย ยอดมากๆ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆ นะ โอเคครับ เข้ามาใกล้กว่าเดิมนะครับ ประตูชัยนะ นี่วิวสวยมาก โอ้โห บรรยากาศสุดยอด เยี่ยม สวยงาม ขอเดินเข้าไปใกล้ๆ หน่อยนะครับ มาดูกัน สวยงามหลาย ใช่นะครับ สวยงามมากครับ โอ้โห เยี่ยมมากจริงเลย สวยมากนะครับ คนมากันเยอะมากนะที่นี่นะ โอ้โห มาเวียงจันทน์ต้องมานะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู โอ้โห